สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยการงานการเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาถึง สิบหก กันยายน อันนี้หมอมิณอ่านทางโหราศาสตร์ไทยก็คือทางสุริยปฏิทินไทย วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ อธิษฐานให้ได้ดูทางลัคนาเลย ถ้าคุณผูกดวงแล้วอยู่ลัคนาสิงห์ก็ดูได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนดวงที่วางอยู่ตรงนี้มันก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ ทุกคนทุกท่าน แม่หมออยากจะบอกว่าอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราทุกอย่าง เพราะว่ามันคงไม่ตรงกับทุกคน ดูเป็นไกด์ไลน์เนาะ ถ้าพูดถึงความรักให้อ่านสลับกันได้ด้วยเนาะ ชาวราศีสิงห์มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัว เดือนเมษายนนี้นะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายนะคะ ตรงนี้นะ เป็น มหาอุดเลยแหละ โอ้โหนะคะ มีแต่เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเงินการงาน มาดูกันเนาะค่ะ มาดูกันนะ อดทนนิดนึงนะสิงห์นะคะ เดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆของคุณแล้วนะคะ มาดูใบแรกของคุณเลย The World ชาวราศีสิงห์นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันถ้าความรักเกี่ยวกับคนไกลก็ได้นะ ช่วงนี้ เกี่ยวกับคนไกลเช่น ในประเทศไทยเราทำงานที่อยู่คนละจังหวัดคนละประเทศก็ได้นะ หรือคนต่างประเทศก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ หรือทำงานมีโอกาสเดินทางไกลนะคะ ตรงนี้เกี่ยวกับทางไกลเป็นข่าวดีของคุณได้ด้วย ชาวราศีสิงห์ The World เป็นไพ่เมเจอร์ ใบสุดท้ายและเป็นใบแรกที่วางตำแหน่งของคุณแปลว่า ชาวราศีสิงห์เป็นคนเก่งมีความสามารถรอบรู้ทุกอย่างนะคะ ตรงนี้อะไรที่ผ่านมาแม่หมอว่าคุณจะเข้มแข็งขึ้นนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ โปรเจกต์ใหม่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆขึ้นมาแล้วนะ เจ็ดดาบนะคะ แน่นอนล่ะค่ะ ในสถานที่ทำงาน คุณมักจะมีคนขัดแข้งขัดขา ชอบเอารัดเอาเปรียบนะคะ หรือ ตรงนี้คือคอยอิจฉากันแกล้งเราไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้ปล่อยเขาไป เราเป็นคนที่ มีอะไรดีๆอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ ดวงชะตาวิวคือดาวพฤหัสนะคะ วิวคือโชคชะตา หรือคนเกิดวันพฤหัสเนาะ อ่า มีคนเกิดวันอาทิตย์ อ่า มีคนเกิดวันเสาร์ ดวงชะตาจะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ โอ้สิบเหรียญ การเงินการทองบ่งบอกสถานการณ์ที่มั่นคง ใครรอขายที่ขายทางอสังหานะคะ ไพ่สองใบนี้นะ มีโอกาสขายได้นะคะ ตรงนี้นะ อ่า มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ แม่หมอมีหน้าที่อ่านตามไพ่นะ ถ้าคุณอยากรู้ดวงคุณตรงๆ คุณต้องไปดูดวงส่วนตัว กับหมอดูท่านไหน อาจารย์ท่านไหนก็ได้ที่คุณถูกจริต ทำไมต้องถูกจริต เขาจะได้ดูดวงแม่นขึ้นนะคะ ตรงนี้ อ่ะ มาดูต่อ นะ เจ็ดถ้วยนะคะ แน่นอนแหละ คุณอาจจะกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ ถ้าเรื่องการเงินการทอง นะคะ ห้าถ้วยเนาะ ความรักปล่อยมันไปนะคะ ถ้าใช่แล้วก็คือใช่ โยกกับวิว สองใบนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ นะคะ หกเหรียญเนาะรายจ่ายตีคู่มาเลยรายจ่ายเยอะนะคะชาว ราศีสิงห์แม่หมอก็ ไม่อยากจะพูดว่าเออรายจ่ายนะเพราะว่าทุกคนมีไงรายจ่ายค่าบ้านค่ารถ นะคะค่าจิปาถะเนาะ <laughs> แต่รายได้อินคัมที่เข้ามาแม่บอกว่ามันมั่นคงนะคะการเงินการทองจะมั่นคงขึ้น The Empress นะคะคนเกิดวันศุกร์นะ สามไม้เท้ามองหาโอกาสให้กับตัวเองเป็นคนมองการไกลนะคะ หรือกำลังคิดอยากขยับย้ายโอ้โห นะคะช่วงนี้ถ้าท่านใดที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเสียใจมาเยอะคุณจะรักตัวเองมากขึ้นเหมือนไปโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องทอง นะคะตรงนี้ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่มีความรักนะคะแต่ถ้าคุณเสียใจมาเหมือนคุณคิดว่าอ๋อใช่ก็ใช่มาก็มาถ้าไม่มาเราเราก็โฟกัสเรื่องหน้าที่การเงินการทองเป็นส่วนใหญ่การเงินดีมากๆนะคะในเดือนเมษายนนี้เนาะอ่ะ ไนท์ถือเหรียญก็เกี่ยวกับเงินอีกนะอสังหา มาเด่นนะคะงานเซลล์เดินทางไกล นะคะ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะหนึ่งถ้วยนะ มาดูกันอ่านะคะแม่หมออ่านเกินไปหมดละ นะคะไพ่ไปแลก The World เนาะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาการงานนะคะหนึ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ ต่างประเทศต่างชาติได้นะคะตรงนี้นะ หรือ The World ก็คือดาวเสาร์เสาร์ก็คืออิฐหินปูนทรายนะคะแม่หมอว่า ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเกี่ยวกับการเอ่อนะคะเกี่ยวกับอาชีพนะคะ พวกนี้ก็คือหมายถึงว่าสสายช่างก็ได้นะคะหรือสายที่เกี่ยวกับการวัสดุก่อสร้างอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะตรงนี้หรือเกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้นะวิวเกี่ยวกับอสังหา การเงินการธนาคารหรือดวงชะตาจะปรับเปลี่ยน นะคะไปในทางที่ดีเด็กถือไม้เท้าบางท่านอาจกำลังทำโปรเจกต์ใหม่คิดจะทำอะไรใหม่ๆบางคนถ้าว่างงานนะคะแม่หมอบอกเลยว่าคุณมีโอกาสนะคะที่มองหาโอกาสใหม่ๆมาแล้วนะเด็กถือไม้เท้าหรือบางคนบอก เออทำงานมานานแล้วฉันหมด passion ตรงนี้รู้สึกว่ามันมันมันถึงเวลาที่มันมันอิ่มนะคะมันมันพอและมันนานจัด <laughs> หมอต้องพูดอย่างนี้เนาะมีโอกาสที่คุณอยากวางแผนเก็บเงินเก็บทรัพย์แล้วทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะตรงนี้ได้ด้วย นะเกี่ยวข้องกับนายถือเหรียญนะคะอาชีพเกี่ยวกับการเดินทางการขนส่งความ ความไกลก็ได้นะคะตรงนี้นะมีข่าวดีจากแดนไกลต่างชาติต่างภาษา นะเก้าเหรียญสิบเหรียญโอ้โหมาเต็มเลยนะคะบางคนเป็นเสาหลักครอบครัวนะ รายจ่ายคุณเยอะจริงนะคะเนี่ยมันมารออยู่แล้วเนี่ยรายจ่ายตกตำแหน่งบ้านด้วยนะอ่าหมอเห็นเลยเนี่ยตกตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยบางท่านอาจจะเป็นเสาหลักครอบครัว จ่ายเงินเพื่อครอบครัวเพื่ออะไรล่ะเพื่อความสุขบ้างไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับครอบครัวเราเราเป็นผู้จ่ายนะคะ ตรงนี้แต่แม่หมอไม่อยากให้คุณไปไปนั่งทุกข์ใจมากนะเพราะว่าการเงินการทองคุณจะดีขึ้นมั่นคงขึ้นร่ำรวยขึ้นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทีนี้หมอพูดถึงความรักบ้าง ความรัก เออ บางคนเป็นครอบครัวกันแล้วนะ สี่ไม้เท้า คุณเป็น Empress คุณดีทุกสิ่งทุกอย่างใส่ใจให้ความรักดูแลใจใส่ แต่ได้กลับมาคือโอ้เขาแอบแชทแอบคุยแอบคบซ้อน แม่หมอว่าความแอบไม่มีในโลกก็คือความลับนั่นแหละค่ะหมอจะพูดอย่างนี้เนาะไม่มีในโลก ถ้าคุณไม่เจอวันนี้ไม่รู้วันนี้ก็เจอพรุ่งนี้หรือวันมะรืนมันต้องเจอค่ะ ตรงนี้บางคนก็ move on กับคนรักเป็นวงกลมมานานแล้ว เหนื่อยมาเยอะฉันเอาใจใส่ support ดูแลเกื้อกูลทุกสิ่งอย่าง ให้ใจให้ความรักให้ความรู้สึกดีๆเหนื่อยละจนตอนนี้รู้สึกว่าโอ๊ยพอละฉันทำเต็มที่กลับมาหันมาใส่ใจมารักมารักตัวเองนะคะ ตรงนี้ได้ด้วย หรือที่ผ่านมาโอ้นะคะ ไปคุยกับเขาเขามีตัวเลือกทางเลือกเยอะมากๆ แม่หมอว่าคุณก็คงจะเหนื่อยแล้วพอเหมือนกัน นะคะอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ การเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นรักตัวเอง แต่ถ้าเป็นคนโสดแม่หมอว่าคุณมีโอกาสได้พบความรักเริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นความรักทางไกลหรือต่างอายุต่างศาสนาต่างศาสนา ต่างอายุนะคะบางคนก็ต่างอายุหน้าที่การงานที่แตกต่าง ความห่างไกลได้ด้วยนะ ความรักแม่หมอว่าหนึ่ง ถ้าไม่ใช่คุณก็เป็นเขานะที่เคยเสียใจเจ็บปวดมาก่อนทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันคือมันมันก้าวทีละบันไดแต่มองถึงอนาคตที่มั่นคงก็คือไปได้เรื่อยๆคุยกันได้พูดคุยนะคะจะไม่เร่งรีบอะนะนะถ้าคนโสดนะคะ อ่ามาดูความรักที่ผ่านมานิดนึง คุณคุยกับใครบ้างหมอพูดไปแล้วเนาะหนึ่งคนเกิดวันพฤหัสคนเกิดวันเสาร์ <coughs> คนเกิดวันศุกร์ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุดินกันย์พฤษภมังกรตรงนี้นะคะ แล้วก็ The Sun ก็คือคนเกิดวันอาทิตย์ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ The Moon ชาวมีนลัคนามีน นะคะ คนเกิดวันจันทร์ สองถ้วย The Star กุมลัคนากุมเก้าดาบ สามถ้วยนะคะ โอ้ The Death พิจิกลัคนาพิจิกนะไหนถือดาบ กรณีบางคนนะคะเป็นการเทกันกระทันหันก็ได้นะจบกระทันหันมีไหม นะคะบางคนจะเครียดจะคิดเยอะคิดมากนะคะที่ผ่านมาเรา toxic มากๆมีใครดึงความสัมพันธ์เข้ามาเป็นสามเศร้า เมื่อก่อนเราอาจจะเป็นแฟนอยู่ด้วยกันแล้วเออทำไมเราก็รักกันดีนะเมื่อก่อน นะคะ อาจจะเป็นเพราะความห่างไกลได้ด้วยนะคะที่ ทำให้มีคนมาแทรกมาซ้อนแต่หมอมินว่าไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลถ้าเราจับมือกันให้แน่นรักกันดีแล้วจะไม่มีใครมาแทรกแล้วนะคะอาจจะเป็นเพราะหนึ่งนะเริ่มเริ่มหมดรักนะเริ่มมีปัญหานะคะตรงนี้ คุณเคยเครียดเนาะเคยคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นี้บางคนเอาใครออกจากหัวไม่ได้บางคนอยู่ๆก็เทเรากระทันหันโดยที่เราเออไม่รู้นะคะตรงนี้แม่หมอว่าถ้าคุณจับได้แม่หมอว่าคุณจะตัดความสัมพันธ์นี้ออกไป หรือคุณกับคุยกับเขานะคะเขาเป็นคนพูดตรง นะพอจับได้เขาก็จะไม่ไม่บอกเราว่าใช่ไหมเขาก็จะเฉยใช้พูดเรื่องอื่นนะทำเป็นท่าเป็นโกรธเรานะบางคนจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทะเลาะขัดแย้ง นะคะหรือไม่ก็โป๊ะได้จับได้อย่างนั้นละค่ะตัดไปเลยความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนาะบางคนความรักอยู่ห่างไกลกัน <coughs> มาดูปัจจุบันดีกว่าค่ะคนที่คุณคบคนที่คุณดิว คนที่คุณคุยเขาเป็นอย่างไรบ้าง The World นะถ้าโสดนะคะขึ้นมา The World สองใบละ คุณอาจจะได้คุยกับคนทางไกลได้ด้วยนะคะ Queen ถือถ้วย คนคนนี้เป็นคนเคยสามดาบเคยเจ็บเคยเสียใจมานะคะ นะเคยพังมา เป็นคนเป็นรักทางออนไลน์ก็ได้หรือทางสายงาน นะคะตรงนี้ทางสาย <coughs> อันนี้นะคะ ความรักมันก็เลยรู้สึกว่า The Hermit เนาะอันนี้ชาวกันลัคนากัน มันจะไม่รีบเร่งนะคะถ้าท่านใดโสดนะคะตรงนี้คุณจะได้เจอแต่ว่าความสัมพันธ์เขาหรือคุณก็ได้นะที่มีอาการเคยเจ็บเคยเฮิร์ตมามาเลยไม่ได้รีบกับความสัมพันธ์ความสัมพันธ์มันก็ไปได้เรื่อยๆนะ แต่สิ่งที่แม่หมอจะบอกคือนะพูดคุยกันทุกวันเนาะ อันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ อืม เก้าเหรียญนะคะ ควีนถือดาบ The Tower นะคะมีใครจบอะไรกระทันหันไหมหรือไปจับได้โป๊แตกความสัมพันธ์แม่หมอว่าคุณตัดใครออกจากกระทันหันเลยเนี่ย นะคะแม่หมอว่าตรงนี้จะติกนะ ตัวเขาเป็นอย่างไร เออแม่หมอว่านะคะเจ็ดดาบ ความสัมพันธ์เขาแอบคุยนะคะอย่าลืมว่า เอ่อวิบากกรรมมันมีนะคะแอบแชทแอบคุยทั้งที่เรามีคนของเราก็คือมีแฟนแล้วมีคู่แล้วนะคะ แม่หมอว่าเขาจะเจอคนที่ความรักที่มันไม่ใช่ไม่ชัดเจนสำหรับเขาเหมือนกัน นะจัติคือความยุติธรรมเสิร์ฟถึงที่นะคะตรงนี้แม่หมอว่าเขาก็จะเจ็บปวดและเสียใจเหมือนที่คุณได้เจอนั่นแหละ แรกๆมันก็คงดีละค่ะแรกๆอะไรก็ดีหมดแหละต่อไปมันจะเริ่มมีปัญหามีประเด็นไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความไม่เข้าใจไพ่ตกตำแหน่งนี้นะคะ คิงถือดาบตรงนี้ อืมแต่ถ้าเป็นคนโสดแม่หมอว่ามีโอกาสได้พบแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ศึกษากันไปคุณกับเขาก็คงมีใจให้กันแหละนะคะตรงนี้แต่ความสัมพันธ์มันเหมือนศึกษากันไปเพราะว่าโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานซะเป็นหลักบางคนก็ความสัมพันธ์อยู่ไกลได้ด้วยนะ มาดูความคิดความอ่านที่เขามีต่อคุณบ้างนะ นะไม่ว่าคนคบคนคุยหรือคนมีประเด็นนะราศีสิงห์ วิวนะคะเอาได้ไพ่เหมือนกันเลยตกตำแหน่งความคิดเป็นวิว แล้วก็ตกตำแหน่งนี้ก็คือบ้านนะคะ แปลว่าคุณกับเขาอาจจะคบกันเป็นแฟนละเป็นครอบครัวละ คนคนนี้ยังเชื่ออีกว่าถ้าเราคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะโอ้นะคะ สี่เหรียญเขายังคงห่วงแหนคุณอยู่นะ แต่เขาคิดว่าคุณคงไม่เอาเขาแล้วมั้งเป็นควีนดาบ เอ่อบางคนนะคะ มือที่ผายออกไปแปลว่าคุณให้โอกาสแล้ว มือที่ถือดาบพร้อมที่จะตัดคือน่าจะให้โอกาสมาหลายครั้งแล้วก็ได้นะสำหรับบางคนเหนื่อยมาเยอะแล้วนะคะ ห้าดาบห่างเหินขัดแย้งนะคะ ไพ่ตรงนี้แม่หมอว่าเขายังมีใจให้คุณอยู่นะ เขานึกถึงครอบครัวนึกถึงความอบอุ่นความเติมเต็ม นะคะ เขาก็รู้ว่าเขาทำให้คุณเจ็บไหมหรือเสียใจไหม หรือมีใครบางคนที่ทำให้เจ็บและเสียใจอยู่ตรงนี้ แต่ว่าแม่หมอว่าเขาไปรับกรรมของเขาแล้วไพ่คามานะคะ แล้วก็เหมือนเหมือนเขาก็อยากรื้อฟื้นอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ตรงนี้แต่ว่าคุณเป็นคุณเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับเขาแม่หมอไม่รู้ว่าคุณอธิษฐานขอพรอะไรไว้ในนี้นะคะ ตรงนี้ด้วยนะ เอ่อแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะ คนโสดคุณได้เจอใครนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยเจ็บที่เสียใจมาก่อน ความสัมพันธ์มันก็ใช่แหละ เขากับคุณก็มีใจ แต่ศึกษากันไปมากกว่า คำว่าศึกษาแม่หมอไม่ได้บอกว่า เออสิบวันทักมาสามนาทีนะสามปีแล้วยังไม่มีอะไรคืบหน้ามันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คือคุยกันในทุกวันก้าวทีละบันไดแต่มั่นคง คือไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนนะคะ เพราะว่ามันต้องมีคนที่เสียใจและเจ็บปวดมาก่อนในนี้นะคะ อืม แต่คนคนนี้เขาเขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่แล้วนะ แต่ขอดูดูไปศึกษากันไปได้พูดได้คุยได้รู้จักตัวตน รู้จักคุณ รู้จักกันและกันให้มากมากพอกว่านี้หน่อยอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าคนมีประเด็นแม่หมอว่าเขารู้แหละว่าเขาทำให้คุณเสียใจเนี่ยเจ็บปวด เขากลัวคุณไม่เอาด้วยเป็นควีนดาบเนี่ยเขาอยากกลับมาเคลียร์มาชัดเจนอยากอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อยากขอโอกาสใหม่อยากเป็นครอบครัวนะคะ ตรงนี้นะอยากกลับมาเหมือนเดิม มันไม่เหมือนเดิมหรอกค่ะ อืม ถ้าทำให้เสียใจเจ็บปวดนะมันก็จะมีความมันมีแผลแล้วอะเนาะ อ่ะมาดู action ดีกว่านะ ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ คนมีประเด็นแถมคนโสดด้วยนะคะ หรือ คนกำลังคุยเนี่ยแหละอ่ะสิบถ้วยใบแรกเลยสองถ้วยนะหนึ่งดาบ นะคะ The Fool ชาวราศีสิงห์มันหมายถึงการหลุดออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่ทุกข์ใจ คุณเป็นอิสระแล้วตอนนี้นะคะไพ่ขยายไหมเก้าเหรียญตรงนี้นะคุณมองไปข้างหน้าเหมือนคุณโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเป็นหลักซะมากกว่า นะคะ เนี่ยการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณ The Star หกไม้เท้า อ่าหรือบางคนนะคะมีคนที่เคยห่างคุณไปนะคะวนกลับมาคุยใหม่ก็ได้นะคะตรงนี้นะ อืม The Sun โอ้ Queen ดาบนะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่ดีจริง นะคะ ถ้าไม่ชัดเจนจริงคุณไม่เอานะ คุณเป็น Queen ดาบใบสุดท้ายเลยเนี่ย มาดูกันนะคะ เอาคนโสดก่อน คนโสดมีโอกาส เห็นไหมไพ่หกไม้เท้าคือไพ่ victory ความสำเร็จ นะคะ ความสำเร็จบางคนนะคะเขาทำสมมุตินะคะทำงานเขาก็ทำทุกวันต่อยอดให้ตัวเอง หรือเปิดการค้าการขายเขาต้องต่อยอดให้ตัวเองนะคะตรงนี้ หรือความรักก็เช่นกันได้พูดได้คุยศึกษากันไปในทุกวันนะคะ ตรงนี้แม่หมอว่ามีโอกาสพัฒนาได้ และมีโอกาสที่ได้เจอกันได้ด้วยนะ ถ้าบางคนคุยกับคนทางไกล ความรักอบอุ่นและสดใส อันนี้สำหรับคนโสดนะ แต่ถ้าคุณบอกว่าเออได้คุยแล้วนะหมอกำลังคุยอยู่ ความสัมพันธ์นั้นมันก็จะก้าวอีกขั้นหนึ่งของบันไดถูกไหมคะ ขั้นสองขั้นสามมันก็จะเพิ่มขึ้น กระชับความสัมพันธ์มากขึ้น แต่แม่หมอแนะนำให้พูดคุยกันทุกวันนะคะ เพราะว่าอยู่ไกล แต่ถ้าอยู่ใกล้เนี่ย ความสัมพันธ์มันอาจจะมีโอกาสพัฒนาเร็วกว่า นะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ มันชัดเจนแล้วนะ แต่ถ้าประเด็นคนมีประเด็น มีบางคนอยากจะกลับมาเป็นความอบอุ่นกับครอบครัวคุณเหมือนเดิมนะ แต่ทีนี้ตัวคุณอาจจะ คือเจ็บมาเยอะนะคะ รักตัวเองมากขึ้นแล้ว ที่ผ่านมาอาจจะถูกทอดทิ้งไม่ได้ใส่ใจหรือทุ่มเทให้เยอะ เหนื่อยมาก หรือบางคนเขาแอบทำอะไรลับหลังเราเราตัดจบไป แม่หมอว่าคนคนนี้เขาจะไปแล้วไม่ค่อยโอเค ไม่ได้ดี แล้วอยากจะกลับมา แต่มันขึ้นอยู่กับตัวเขา และขึ้นอยู่กับคุณด้วยเนาะทีนี้เนาะอ่า มาดูขนาดดูความรักงานของคุณยังขึ้นมาเลย มาดูการเงินการงานเพิ่มเติมนะคะ เด็กถือไม้เท้าเกี่ยวกับอาชีพเด็กก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ หรือกำลังทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ หมอมินว่านะคะ การเงินของคุณมั่นคงเลย คุณถึงคุณจะเป็นเสาหลักครอบครัว ก็ยังมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ตรงนี้อย่าท้อนะ อย่าท้ออย่าถอยนะคะ การเงินอ่าวิว นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปตลอดนะ อะไรที่มันเคยย่ำแย่มันจะเริ่มดี มันจะเป็นกงล้อที่หมุน มันจะเริ่มดีขึ้น บางคนก็เริ่มดีทีละหน่อย บางคนอาจจะดีมากดีน้อย หมอมินต้องพูดก่อนนะคะ มันขึ้นอยู่ต้นทุนของเราไม่เหมือนกัน ต้นบุญก็ไม่เหมือนกัน ความพยายามก็แตกต่างกัน ถ้าอย่างนั้นมันจะไม่เหมือนกัน หมอมินอ่านตามหน้าไพ่ของหมอเท่านั้นนะคะ อ่า นะคะ ไนท์เธอเหรียญมีโอกาสเดินทางไกลได้ด้วยนะ นะคะ Chariot มีโอกาสเดินทางต่างประเทศด้วยนะคะ ตรงนี้ แปดเหรียญไพ่ขึ้นมาเห็นไหมอ่ะ การเงินการทองคุณจะเก็บเงินได้มากขึ้น มีโอกาสทางการเงินมีลู่ทาง ดาวอาทิตย์เด่นขนาดนี้เนาะนะคะ จะไม่ดีได้ยังไงเนาะ แต่ดีมากดีน้อย อย่างที่หมอบอกไปแล้ว หนึ่งเหรียญมีโอกาส ใหม่ๆเข้ามาทางการเงิน The Star คือความโดดเด่นบางคนเป็นอาชีพดารานักร้องยูทูบเบอร์หรืออะไรที่เกี่ยวกับแสงสีเสียงที่ที่เป็นสังคมนะคะ แม่หมอว่าคุณจะเด่นมากเลยนะ The Star นะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ บางท่านอาจจะได้เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง หนึ่ง ถ้าคุณไม่ได้ออกจากงาน ก็แปลว่าโยกย้ายสาขา เปลี่ยนแปลง มันต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าดาวคุณโดดเด่นโยกย้ายขนาดนี้ เปลี่ยนแล้วถามว่าดีไหม ไพ่ของหมอขึ้นมาว่าดีนะ นะ อ่า เดอะซัน ความสำเร็จความรุ่งโรจน์มาแล้วโอกาสใหม่ๆทางการเงิน รายจ่ายมันก็มีทุกคนอย่างที่หมอบอกนะคะ ตรงนี้ คุณอาจจะกังวลบ้างนะคะ ตรงนี้ไม่เป็นไรนะ แม่หมอว่าคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณเป็นคนเก่งนะคะ ไนท์ถือถ้วยนะคะ บางอย่างมันจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ บางคนออกจากงาน ตกงานอยู่มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ตรงนี้นะมีโอกาสของคุณ ไพ่เดอะซันนี่ เดอะซันคือองค์พระพิฆเนศนะคะ ตรงนี้ไปไหว้พระพิฆเนศนะ บางคนอาจจะมีพระแม่ลักษมีไปไหว้นะคะ บางคนก็สายพญานาคนะคะ ตรงนี้ นะคะ สองถ้วย บางคนก็อาจจะได้ทำงานกับคนรัก partner หุ้นส่วน มีคนสนับสนุน support งานนะคะ แม่หมอบอกเลยว่าคุณไม่ต้องกลัวถ้าใคร เพราะว่าเราเด่นไง เราโดดเด่น การโดดเด่นเราไม่ใช่อยู่ๆโดดเด่นนะ เราทำงานอย่างหนักทุ่มเท นะคะ ถ้าใครอิจฉาก็ปล่อยไปเขาจะแพ้ภัยตัวเอง คุณจะได้รับโอกาสใหม่ความสำเร็จ นะ มีคน support สนับสนุนนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือการเงินการทองดีขึ้น หรือบางคนโอกาสเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องกลัวนะคะ การเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่นะคะ มันอาจจะนำสิ่งที่ดีมาให้เรานะ ไพ่ตรงนี้นะ อืม อ่ะ แม่หมอขอดูเลขมงคลบ้างนะ ดูเลขมงคล ให้ชาวราศีสิงห์บ้างนะคะ นะคะ ดู ดูคลิปนะคะ ดูตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ บางคน นะคะ กดข้ามไปกดข้ามมาตรงไหนเลขมงคลหมอนะคะ อืม อ่ะ เลขมงคล อันนี้เป็นแค่แนวทางเหมือนกันนะคะ หนึ่งดาบเนาะ ไปปล่อยนกนะคะ ไพ่ขึ้นมาตรงนี้ลองดูนะ ควีนถือถ้วยนะคะ คิงถือไม้เท้า อืม เลขเด่นนะคะ แม่หมอเห็นใบนี้คือสี่อย่างเดียวนะคะ คุณชอบสี่กับอะไรล่ะตรงนี้นะ อ่า หรือมันเกี่ยวกับการงานก็ได้นะ มีคน support มีคนสนับสนุน มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนี่แหละค่ะ คือที่เราทำเอง อ่า แม่หมอขอไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่านะคะ ไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง ท่านชอบสวดมนต์ชอบไหว้พระน้อมบุญจะเกื้อหนุน สวดพระคาถาเงินล้านนะคะเก้าจบ นะแม่หมอก็สวดบ่อยนะคะ แต่อย่ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนะ สวดแล้วจะมีเงินเหรอหมอนะคะ ไม่มีหรอกค่ะ <laughs> คุณต้องทำงานด้วยนะ เอาตามความเป็นจริง อันนี้มันหมายถึงเสริม เสริมดวง ให้เรามีสติให้เรามีปัญญานะคะ สติมาปัญญาเกิดเราก็จะคิดได้ว่าเราจะทำอะไร จัดแจงชีวิตตัวเอง นะคะ ตรงนี้นะ แม่หมอก็สวดประจำ เออมีคนเดิมๆวนกลับมานะคะ ชาวเออ ชาวราศีสิงห์สีไม้เท้านะคะ หนึ่งถ้วย สเตน ราศีของคุณสเตนสิงห์ลัคนาสิงห์ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถมีอะไรที่มั่นคงรออยู่ประสบความสำเร็จฐานบุญคุณก็ดีนะคะ ตรงนี้ดาวกำลังจะเดินดีด้วยนะคุณมีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัว นะไพ่ตรงนี้แล้วคนเดิมๆวนกลับมาบางคน บางท่านมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณได้พบเจอคนที่ใช่สำหรับเรา การเงินการงานโอกาสเข้ามาในชีวิตแล้วนะคะเนี่ยเด่นมากๆเลยไพ่ในอนาคตด้วย คือนะคะมันสร้างบุญเกื้อหนุนให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็สวดพระคาถาเงินล้านอย่างที่หมอบอกนะคะ ตัวนี้แล้วก็ส่วนแม่หมอจะชอบมีขันเงินไว้นะคะ มีขันเงินหมอสวดครบเก้าจบหมอก็จะหยอดไว้นะคะ บาทหนึ่งก็ได้นะแล้วแต่คุณแล้วกัน พอนะคะไม่เกินเดือนหนึ่งหมอก็จะนำเงินนั้นไปทำบุญเป็นค่าน้ำค่าไฟ นะคะ ทางวัดวาอาราม แล้วแต่คุณจะทำมาเนาะ ตรงนี้นะคะ มันจะเสริมดวงชะตาเราได้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายที่ติดตามและรับชม ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะ ไอ ดี ไลน์ของหมอค่าครูก็ทิ้งไว้ การที่แอดไลน์เข้ามานะคะ เอ่อนะคะ ส่งสติกเกอร์บวกบวกมือ bye bye อย่างนี้ไม่ควรเนาะ สวัสดีครับ หรือสวัสดีค่ะ สนใจดูดวงนะคะ อันนี้มันเป็นมารยาทอย่างหนึ่ง นะคะ ตรงนี้แล้วหมอมินหรือถ้าไม่ใช่หมอมินก็จะเป็นแอดมินเขาจะส่งรายละเอียดให้อ่านเสร็จแล้วเขาจะบอกว่าพรุ่งนี้หรือมะรืน นะคะจะมีคิววันเวลาไหนว่าง คุณต้องโอนจองนะคะ โอนจองไม่ใช่ได้ดูตอนนี้นะคะ โอนจองเพื่อรอคิวดูดวงเมื่อถึงเวลานัดหมาย หมอมินจะโทรไลน์เข้าไป เป็นการคุยกับหมอสดๆนะคะ คุยเสียงโต้ตอบกัน หมอจะวางพื้นดวงแบบนี้นะคะ แล้วคุณก็ถามมาหมอก็ตอบไป นะถ้าท่านใดทักเข้ามาอัดวิดีโอคลิปให้แม่หมอไม่รับทำนะคะ อันนี้นะ หมอว่าคุยโต้ตอบกันเราจะได้ถามกันแล้วจะได้ละเอียดขึ้น ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ